ยืนเหม่อเราแทง
มึงรวยอย่างวะมึงเอามาจากไหนเนี่ย
ผมเหรียญในนี่ครับ
กลาง
แล้วมันใช้ยังไงวะกูใช้ไปแล้วอ่ะ
แทงแล้วปล้นเลย
ก็กด เอฟ สี่ กด เอฟ สี่ ครับ
ไปเจอ อี พี สี่
กด เอฟ สี่ ก่อนแล้วก็กดใช้อีกที
ของสำคัญสุดละ
อุ้ยเฮียใส่อย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วจะเปลี่ยนเป็นอันเดิมยังไงอ่ะ
ก็กดกด
อุ้ยเฮีย
จิ้มไปเลย
ขาดเหรียญออนไลน์
อุ้ยเฟี้ยวจัด
รวม
เฮียเฟี้ยวจัดเอาอะไรนะครับ
อยู่โรงพยาบาลไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ชิโร่มารับเดี๋ยวให้ชิโร่มารับ
มาเชลุงมาเช
เฮ้ยมาเชเท่จัดมาเชเท่จริง แล้วมีดอ่ะมีดอ่ะมีดอ่ะ
มีดมีดผมไม่ได้แลกมาลุง
ไอชิโร่มายังเนี่ยมารับให้กูหน่อย
กำลังไปครับลุงกำลัง
ไอเชี่ยแม่งเปลี่ยน skin ได้โคตรง่ายเลยอ่ะ
อีกสักครู่ระบบรายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงานขอให้ผู้เล่นทุกท่าน
เขาบอกว่าเมืองแรกนะเขาบอกว่าเมืองแรกนะ
ด้วยค่ะ
เนว
อะไรพี่หาน
โอนมาแล้วนะพี่
แทงเขาไปยัง
มันขอไปรวมก่อน
ลุงลุงครับ
ครับว่าไง
ให้เป็นนี่นะ
ลุงรับป่ะครับ
รับรับเดี๋ยวรอชิโร่มาก่อนอ่ะ
ได้ครับได้
มึงอย่าพูดดิเฮียกูเขินมึงแรกมาดิมึงปิด
เอา skin แล้วนะมีดเหรอหรือไม้
ไม้เอาไม้พี่พี่จิ๋วไม้
ไอ้เหี้ยชิโร่มายังวะฮัลโหลทำอะไรอ่ะ
ถึงแล้วครับลุงรถมัน
โอ้โทษทีโทษทีเคลียร์ตายเลยนั่นน่ะ
ไม้ฟูใช่ไหมถูกไหมใช่
พี่ได้ผมแลก skin ไหนไอเหรียญฟักทองมันแลกตู้ไหนวะ
ตู้เหมือนกันเนี่ย
ลุงอยู่ไหนครับ
เนี่ยอยู่ฝั่งนี้
มันแลกได้
ไหนลุงเนี่ยในแก๊งเรามีอีกใบหนึ่งลุงเอาอันไหน
เอาเอาเอามีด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 
แปดใบได้บัตร
เดี๋ยวปีมาแลกดิมึงได้บัตร
ตอนนี้ขาดมาเชกับสนับมาเชกับสนับ
ฮัลโหลครับมันใส่
กลางมาอีกสองอันครับอยู่ไหนอะมาเอาดิน้อง
กดใช้ในกระเป๋าแล้วก็ เอฟ สี่ เลือก
มีอยู่ห้าสิบกว่าเหรียญนะพี่ได้กี่ใบ
ไอ้ระวังรถล้มนะ
ฮาโลวีนนะ
อย่ากก๊อปไปเลยอย่ากก๊อปเลยมึงไปซื้อไอเอ็มนู่นจะก๊อปทำไมไปซื้อดิไอเอ็มอะทักไอเอ็มไปอะขอซื้ออะจะก๊อปทำไมเสียเวลาก๊อปหมดซื้อเอาดิลงทุนหน่อย
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
นี่นี่ไป
โอเคโอเคโอเคพี่พี่เอาอะไรนะ
อันนี้ชุดเชี่ยอะไรเนี่ย
ครับพี่
อันนี้ชุดเชี่ยอะไรอ่ะ
ดีจี
อวยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยดีจียุคยี่สิบคนมันไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยมันต้องตำบลนนไอ้ควายดีจีที่มึงเก่งหนุนคนมันเยอะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่อะไรเลยจัดปัญญาอ่อนจัดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวผมไปรับมันมาอยู่ไหนอะ
เฮียอยู่ไหนเนี่ย
ลาดกลางเหรอไอ้เต๋ยเบิร์ด
ไอ้เต๋ไอ้เต๋ไอ้เต๋
ไอ้เหี้ยรถหายสัตว์
รถมันโลพี่
พาวพาวแล้วพาวพาวที่มวยเลย
หกสองหกสอง
ครบ
ครับ
ใครใครขายสกินมีด
ตรงนู้นที่เดิมอะตรงที่หลักอะที่เดียวกับที่หลักอะ
รับซื้อเงินแดงครับรับซื้อเงินแดงครับ
เอารถกูไปไหนแล้ววะ
ไอ้ตีเจ๋งวะระบบสกรีนอะโคตรเท่นะ
เออ
ไอ้เจ๋งจัด
กดใช้ได้เลย
อุ้ยเมียงมีปืนด้วยทำไมไม่เอาปืนอ๋อปืนยังไม่มา อ้าวสกรีนยังไม่เปลี่ยนเอาไม่เปลี่ยนอ่ะ
ผมเห็นถือมีดอ่ะ
เออมีดกูยังไม่เปลี่ยนเลยอ่ะอันอื่นเปลี่ยนนะ
อุ้ยโอบินเกินนี่
ผมเห็นเป็นมีดแล้วนะ
ไม่ใช่อ่ะท่านไม่ใช่มีดไอสัตว์นั้นมาเชไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
เออ
ไอ้พี่เลี้ยวผ่านลัดนี่นะ
หายหัวไปไหนกูมองยังไม่เห็นเลยว่ามันอยู่ไหน
พี่อ้อนพาวยัง
มีดไม่ได้วะ
กดพาไปได้
ผมต้องไปอยู่ใกล้ๆผม
เอาเจใครขับก็ได้ครับ
ของพี่เป็นอะไรอ่ะ
มีดเนี่ยพี่
มีดอะไรอ่ะ
สนับแบงค์เทจัดอะดูดิ
พี่พี่พี่ดีจีมันต้องแปดสิบคน
ใช่มันต้องแปดสิบคนไอ้เหี้ยดีจียี่สิบคนกระจอกจัด
เอาสี่เอาสี่สี่แก๊งน่ะ
เว้ย
เอาสี่แก๊งอะแก๊งละยี่สิบอะแปดสิบเลย
ไม่ได้ครับ
เฮ้ยมึงเจอพวกมันบ้างมั้ยเนี่ยกูไม่เห็นหัวพวกมันเลยว่ะ
ต้องไปตีฉลามเพื่อเอามาใส่ skin
ไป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 แยกย้ายขึ้นรถไปตามล่าแม่งดิ ไปล่าแม่งหน่อยดิ ล่ามาหน่อยล่ามาหน่อยล่ามาหน่อย
พี่ชนคนพี่
ล่ามาหน่อยล่ามาหน่อยมันอยู่ไหน
เบ่งกระจายไปหาแถวแถวสวนสนุก
เดี๋ยวไปดูเลเวลบนให้
มีด้วยเหรอเลเบลวนอ่ะ
ไม่ไม่รู้ครับเลเวลทะเลทรายกันลง
แต่รถถึกขึ้นนะเว้ยไอ้เหี้ยเอาจริงๆอะรถยังถึกอะ มันถึกขึ้นปะ รู้สึกว่ามันถึกขึ้นนะรถอะ
เรื่องเย่อะไรไหน
แต่แต่บายเฮียเร็วๆเผื่อเรียกรวมทุกที่ท่าน
เขาอยู่เลเบลทะเลทรายนะพี่เต็มเลย
มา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  มารอมาหน้าคุกมาหน้าคุกมารวมหน้า